อ่านตามทันแล้ว
ใกล้ๆเอง สามจุดหก กิโล
พิมพ์พิมพ์พิมพ์ จี พี เอส ว่าไงกรมทางหลวงชนบท
อ่าใช่กรมทางหลวง
ใช่ใช่กรมทางหลวงชนบท อ่า
ใกล้ๆ
ใกล้ๆตรงนี้เองสามกิโลมั้ง
สิบกิโลแล้ว
สิบกิโลอะ
ถึงเหรอ กรมทางหลวงชนบทนะ ก็ เมื่อกี้ไปดูข้อมูลที่ กรมเจ้าท่าอีกรอบหนึ่งนะครับ กล้องที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของ ของของท่าเรือเทเวศเนี่ยมีประมาณของกล้องของกรมเจ้าท่ามีสามกล้อง มันเสียไปประมาณหนึ่งกล้องด้วยกันนะครับแล้วมีกล้องหนึ่งค่อนข้างชัดนะครับว่า เรือ ของผู้ต้องสงสัยเนี่ยทั้ง ห้าหก คนเนี่ยนะครับ อยู่บริเวณนั้นกี่กี่นาทีนะครับ
กิโล
แล้วก็ขับ ลอดใต้สะพานซังฮีไปแล้วก็วนกลับมานะครับ ผมต้องการดูว่าขาไปไปกี่คนขากลับเหลือกี่คนนะครับ ซึ่งขากลับเนี่ยผมยังไม่เห็นนะครับเพราะว่าภาพมันไม่ชัดนะครับ ภาพมันไม่ชัดนะครับก็เลยยังไม่เห็นว่าขากลับกลับกี่คนนะครับ
เลี้ยวซ้าย
แล้วก็ถามไปทางกรมเจ้าท่านะครับฝ่าย
ทางหลวง
ฝ่ายศูนย์เกี่ยวกับเรื่อง CCTV นะครับ ถามว่ากล้องของกรมเจ้าท่าที่อยู่บริเวณสะพานพระรามเจ็ด สะพานพระรามหกเป็นยังไงเขาบอกเขาถอดออกไปนะฮะก็คือดูไม่ได้นะครับ ถอดออกไปดูไม่ได้นะครับ ก็เลยก็เลยไปเขาก็ทางฝ่ายเทคนิคช่างเขาบอกว่างั้นมีกล้องหนึ่งที่พอจะไปดูได้ก็คือไปกี้ไปดูภาพใต้ ภาพถ่ายใต้สะพานสังฮีนะครับเพราะว่ามันต้องผ่านสะพานสังฮีใต้สะพานสังฮี นะครับเปิดปรากฏว่าในแต่ละโค้งของใต้สะพานสังฮีเนี่ยเขามีกล้องวงจรปิด ที่อยู่ภายใต้สังกัดของกรมทางหลวงชนบทนะครับ กรมทางหลวงชนบทเพราะว่าเป็นการป้องกันเรือชน ใต้สะพานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
มีถอด
เราจะได้รู้ไงว่าขาไปเนี่ยไปกี่คนที่ใต้สะพานสังฮี เพราะมันจะเห็นชัดเจนนะฮะใต้สะพานเพราะมีกล้องอยู่ทุกตัวนะครับกล้องของราชการจะบันทึกได้ประมาณสิบห้าวันกล้องของเอกชนจะบันทึกได้ประมาณสักเจ็ดวันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
เราต้องทำงานแข่งกับเวลา นะครับ ต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับเพราะว่าเดี๋ยวกล้องมันบันทึกทับแล้วเราก็จะมองไม่เห็นนะครับ แต่ก็คือส่วนราชการก็ให้ความร่วมมือดีนะครับ เพียงแต่ว่ากล้องของกรมเจ้าท่าในส่วนของเอ่อสะพานพระรามเจ็ดเนี่ยมันมันมันถูกถอดออกไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็เลยไม่เห็นนะครับก็เลยไม่เห็นเพราะฉะนั้นก็ต้องไป ดูกล้องที่ใต้สะพานนะฮะใต้สะพานสังฮี นะครับเพราะถ้าขาไปมีหกคนแล้วขากลับเหลือห้าคนเนี่ยมันมีปัญหาแน่นอนนะครับ หรือถ้าขาไป มีสามขากลับเหลือสองก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้สรุปเบื้องต้นนะครับเดี๋ยว จะไปคุย ไปตรวจสอบที่กรมทางหลวงชนบทแล้วจะมา จะมาสรุปข่าวให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าคือผมก็เข้าใจว่าทาง ทางมีคนค้านนะฮะว่าเราเข้าใจว่าไอ้ที่มีการมีลักษณะคล้ายที่มีอะไรโยนออกมาตรงท่าเรือเทเวศเนี่ย เอ่อมันเป็นภาพคล้ายคนนะครับแล้วก็มีลูกทุ่นลอยออกมาเขาก็บอกว่ามันเป็นแสงไฟนะครับตอนแรกเขาก็บอกอาจจะเป็น fake news ตัดตรงตัดต่อปรากฏว่าเรามา ที่ส่วนราชการแล้วก็ถือว่า มันชัดเจนแล้วฮะว่าไม่มีการตัดต่อเพียงแต่ว่ามุมมองแล้วว่าใครจะมองเป็นคนใครจะมองเป็นแสงไฟนะฮะบางทีเขาอาจจะมองว่าเราเพี้ยนก็ได้นะฮะ เราเราอุปทานไปเองว่ามี การโยนคนลงมานะครับ ซึ่งนานาจิตตังนะฮะแต่ทางผมมากันหลายคนนะฮะมองเห็นไปในทิศทางเดียวกัน นะครับ มองเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูใต้สะพานซังฮี้อีกทีหนึ่งว่าเป็นไงบ้างนะครับ ก็ทำตามหน้าที่นะฮะเพื่อไขข้อกระจ่างนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ